เอามา เอานี่วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน นี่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  วันนี้ต้องมีการฉลองกันหน่อยแล้วนะ กับการเริ่มต้นใหม่ของหาดนับดาวของพวกเราทุกคน ทุกคนเต็มที่ผมเป็นเจ้ามือเอง
เย้
เอาเลยเอาเลย
พี่ผู้ใหญ่เลี้ยงแบบเนี้ยพวกเราไม่เมาไม่เลิกใช่ไหม
ได้เลยได้เลยเอาเลย
นี่ เมาก็อย่าให้มันมากนะเดี๋ยวจะขับรถกันไม่ไหว
โอ้ยป้าครับถ้าเกิดขับไม่ไหวก็ไม่ต้องขับสิครับเอางี้ดีกว่าครับงั้นคืนนี้พวกเรานอนที่นี่เลยดีไหม
เห็นด้วยครับ เมาไม่ขับนะครับ
นี่จะไปรบกวนคุณลุงคุณป้าเขาทำไมเนี่ย
ใช่ พวกเรามากันตั้งเยอะตั้งแยะ จะนอนไงหมดเรา
ไม่เป็นไรหรอกพี่เนตรนอนหลายๆคนอ่ะสนุกจะตายเนอะ
อืม แต่ว่า เกรงใจคุณป้าค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ พวกหนูอ่ะช่วยพวกเราตั้งเยอะตั้งแยะป้าอยากให้พวกหนูอยู่กันหลายๆวันเลยนะ
คืนนี้พวกเรานอนที่ทุกคนเลยนะครับ ดีไหมครับ
อ้าวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอายกมาเลยแล้วโอ้โหลืมเลย เอาแก้วด้วยเอามามามา เอาแก้วอยู่นี่นะมาเลย
เคนโชว์
ได้พี่ สบายสบาย
ถูกใจก็คบกันไป ว่าฉันเป็นคนไม่สนใจใคร แต่เธอให้มานั่งฉันสนใจ สบายสบาย เธอใจก็คบกันไปอ่ะสองรอบละ แต่ฉันเป็นคนไม่คิดอะไรเธอมาทำให้ฉันคิดทำไม
สบายสบาย
ไม่มีใครช่วยผมร้องเลยเหรอครับ
สบายสบาย
เป็นไง
ขอแล้วเนี่ย
สบาย
แย่ บาย
อ้าว ต้น
ฉันน้ำเปล่า
วันนี้สนุกเต็มที่
อ่าโอเค อืม
เป็นไป
พี่
ว่า
ฝากหน่อยครับ
อ้าว
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ไหวไหมเนี่ย
ห้องน้ำ
ไหวไหม
ไหวไหว
เนี่ย
โอ้ย
ไปดี
ไปถูกนะเคน
สบายสบาย นี่แหละ
ทุกคนครับทุกคน
เคนเป็นอะไร
เร็วๆครับที่ห้องเรียนฮะ
ห้องเรียนมีอะไรอ่ะ
มีโจรครับ
โจร
จริงใจจริง
เฮ้ย หยุดด้วย
นี่มันอะไรกันนายชนคนพวกนี้มันใครฝีมือนายใช่ไหม
คุณมาถามในตอนนี้เนี่ยฮะ
เฮ้ย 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 โอ้ นี่คุณผมเจ็บนะเนี่ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย
เ
มันมาเหยียบหนวดเสืออย่างกูเลยเหรอวะเอ้ยเอ้ยมึงตายเฮ้ย มึงตายโอ้โห มึงตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูไว้เฮ้ยตีไม่ได้เลย
ของเราก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย ดูแล้วเนาะ
ไปหาเชือกมาหมดแล้วแม่
จับมันไว้จับมันไว้
เธอฟันคมเหมือนกันนะเนี่ย
บ้าเหรอฉันไม่ใช่หมานะ
เฮ้ยทำไมมาแทงอย่างนี้นะมา
ตีเลยอุ่น
แม่จ๋าเชื่อมาแล้วจ้ะแม่จับมาเลยจับมาเลยมานี่
มัดมันไว้เลย
มานี่ตรงนี้
อย่าให้มันหลุดมัดไว้เลย
อยู่เฉยๆสิ
ไป มา
นี่
ไม่ต้องเลย ไปดิดิ ไปเลยไปรวมกันนะ
มากนะ
บอกมานะใครใช้พวกมึงมาฮะ
จับส่งตำรวจเลยค่ะ
พวกแกทำงานให้ใคร
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
กูไม่บอกมึงหรอก
เออไม่บอกไม่เป็นไรแต่มึงก็ต้องไปบอกกับผู้กองแหละ
ไปไปแล้วเฮ้ย
มันหนีไปแล้ว
ไป
ตามมาเลย โอ้ยเจ็บใจจริงเลยมันหนีไปจนได้
เร็วมากเลย ทำไมมันถึงทำแบบนี้
นี่มันทำเกินไปนะ
ต้องเป็นฝีมือของพวกมันแน่เลยครับ
มันคงกลัวพวกเราจะพัฒนา
แจ้งตำรวจเลยครับ
ใช่ค่ะ อย่าไปยอมให้พวกมันรังแกนะคะ
งั้นผมจะไปหาผู้กองแล้วครับ
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ว่ามันจะพอซ่อมได้หรือเปล่า ยังไงที่นี่ก็ต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
น้ำ
ขอบคุณครับ
นี่หาอะไรฮะ
ผมก็ต้องหาสิ่งแปลกปลอมก่อนสิคุณ เพราะว่าคุณน่ะ ไม่น่าไว้ใจ
เอานี่ไม่ต้องกิน นี่เอาคืนมา ไหนบอกไม่กินไง
ก็ คุณให้ผมแล้วอะ คุณให้ผมแล้วนะ
ก็นายไม่ไว้ใจฉันนี่ แล้ว คอมอะซ่อมได้บ้างไหม
ก็ ผมก็รวบรวมเครื่องที่ไม่เสียหายอ่ะ น่าจะได้ประมาณสี่เครื่อง
แน่ใจนะ
คุณ คุณเลิกระแวงผมสักทีเถอะนะ ผมไม่ใช่นายทุนชั่วอะไรที่คุณเพ้อเป็นตู่เป็นตานั่นหรอกนะ
นี่พูดดีๆนะใครเพ้อ
สวัสดีครับคุณเนตร
อ๋อคุณแทน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ที่ถามเนี่ย ไม่รู้จริงๆเหรอ
จะผมจะไปรู้ได้ยังไงครับเนี่ย ผมเพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ
เราไปกันดีกว่าค่ะคุณแทน อย่าไปคุยกับคนบ้าเลย
ไปครับ
ดิฉันระวัง